สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคนพี่น้อง เปิดมาก็เห็นซุ้มพ่อใหญ่เงี่ยงโลดพุ้น บ่แม่นฮูหนู โอ้ย เห็นตาเงี่ยงกับบักหม่ำก็ไปพุ้น ผัวอีสีก็สวนกันอยู่หนทางไปส่งถ่าน แปนี่สิไปหาขี้ซีนี่ อีสีนี่อยู่สวนนี่ มาบัดนี้พุ้น สาลีใส่ผักบ่เลย ป้า ผักบงอีสี ผักบงอีสีจะคู่จะคู่อักอยู่ ผัวมึงไปส่งถ่านให้ไผเฮ้ยนะ ผัวมึงเอาถ่านไปส่งให้ไผ สวดรถไปจะคู่จะคู่ โอ้ ส่งถ่านเจ๊ดำ ป้าโถ ใส่ผักบ่ละพุ้น บ่ได้มาตั้งหลายมื้อ ยายแปไปไสเว้ย เหมือนเดิม ไปได้หมากแตงมึง เบิดแล้วเนี่ย เบิดคักเลย หากบ่ได้ฉีดบ่นี่ หมากถั่วก็กำลังเป็นขาวแบะ กำลังใส่ดอกใส่อะนะพี่น้อง ป้าโถ บัดมันขึ้นบาดนี่ เฮ้ย เฮ้ย หัน สบายดีพี่น้องหมอ มันอยู่พี้ มาบาดนี้เพราะว่าผู้ สาลงสาลี ใส่ดอกออกผลบ่แหละ จะเอาอยู่ หักจะเอาบ่หลาย เฮ้ย ผัดมาม่ากัด มื้อเช้านี่กูผัดกัด เขาอัน บ่เข้าเฮียน เขาอันผักไปอัน เซ็งไปส่ง มันก็ยังเป็นดอกเป็นอายุหมากแตงนี่ มันหัก ดูแลมันบ่ทั่วถึงปานใด มันก็เลยรีบร้อนเสียชีวิตบ่เลย หมากก็กิ่วๆ เก่าๆ หมากมันก็ หมากสาลีนี่ น้ำน้อยมันก็จดลงจกลงนะ มันอยากพอน้ำปานใด มันเป็นดินหัด
ไปหาอีซี่บ่
มันเป็นดินหัดนะเฮ้ย หมากแตงหมอกะนะ
ว่านี่สิพักผ่อนว่าซั่น
พักบ่ได้ดอก เงินบ่มี ฮ้อนทง
เต็งมานอนกลางคืนเต็งจนตีงบ่ได้เพิ่นว่า
นะ
มันบ่คือเกี่ยวข้าวเฮ้ยเพิ่นว่า มันบ่ขาดจักเทื่อ
ห่วย ดึงจะจังใส่แฮง ห่วย
เธออยากตายเธอว่า
มาดูนี่ หมากแตงมันบ่พอน้ำมะลินะ มันเหี่ยวนะก็มี
ที่จริงฝุ่นพุยนะพอได้
พอหากมันบ่พอน้ำ ปกติหมากแตงมันสิได้ยาวกว่านี้อีก มันสิได้เก็บอยู่เท่าใดงวด
ใช่ ขึ้นมาเร็วๆ
อันนี้ผัดปลูกขึ้นมาหาก็ได้เก็บงวดหนึ่งสองงวดผัดตายเลย
บ่สิไปส่งถ่านนะไผน่ะ
เอาไว้เจ๊ดำหากว่า
อ้าว มันสั่งเขาบ่ได้ดำ เออสิ โอ้ ฮะ เอาของเขาอีกเลย อ้าว กูคือบ่ฮู้สินะ
ปกติหมากแตงนี่มันสิได้เก็บอยู่หลายๆงวด เห็นบ่อนของแม่บักดำน้อยๆ ตอนนั้นปีสิไปปลูกนะคะ แต่เจ้าของเต็งมายังบ่ได้ตาย
น่าดูดน้ำใส่ ผัดข้างเทิงดูดใส่
ตาเงี่ยงลาวก็ดูดใส่ ลาวก็สนใจนำหมากสาลีแล้วพุ้นนะเฮ้ย เออ
อีเตี้ย
<coughs> แบบว่าของไผของมันแล้วก็เบิ่งของ
ใบออกเบิดแล้วบ่นี่
เออ แบบว่าความมันน่ะของเพิ่นหั้นนะ ของซุเพิ่นน่ะ ความคิดของซุเพิ่นน่ะ แบบเบิ่งเอาของไผของมัน ก็ซ่อยกันอยู่ มันหัก มันบ่ทั่วถึงนะ แบบมันเป็น ซุเพิ่นสิแบ่งหลอกกันเอาของไผของมันโลดนะนี่ หมากถั่วก็ได้กินอีกยาวนานได้สิเอ้ย มึงอย่าให้มันขาดน้ำได้
ดกนะฮะ
หมากแตงมึงนี่มึงพลาดโอกาสแล้วนี่
ของแนวบ่ให้ประกันสิ
ซีดน้ำ น้ำนี่ก็ต้องให้พอ หมากแตงนี่ก็ดี ปกติมึงสิได้ขายอยู่เท่าใดงวดพุ้นเนี่ย อันนี้ขายงวดเดียวเพราะว่าตายเบิดเลย เหี่ยวฮุบยุบแมวยุบแมวเขาเบิดเลย
เหี่ยวฮุบยุบแมว
ไหนก่อนน่ะ
บ่ ขวดมื้อเช้านี่ถ่านนะสิ นี่นะหน้าแข็งนะ สิเปิดกิน รุ่นแข็งให้เธอเลยเบิ่ง กูสิบิดมันก่อน ยังเอามาใส่สุกให้โดนจุ่นไป
ส่งย่านขี้มันก็เป็นอะไรแหละ บักแตงมึงบ่ได้ฉีดแต่กูกินแล้วได้นี่
ท่านผู้ชม
กินอยู่แล้วใครกินชุกตาย
บ่สี ได้จักสอบสองเตานะ
บอกว่ามันเป็นหมอด
กูก็ว่าอยู่เห็นตอนหนึ่งจังจะเถินตอนมึงใหญ่ได้จักสอบ
สองสอบ
12สองเตาบ่ อ๋อไปส่งทางให้เจดำอ่ะกูคือบ่ฮู้ว่ะมันสั่งทำบ่ได้สี ฮะ
คือว่าซุม เขาสั่งไปเหิงเลย
เห็นประกันอยู่เทิงเทียงตะโพขึ้นมา กูเอิ้นถามมันก็สิไปแบบ ประกันไปส่งทางเจดำไปจะเอามาสั่งบ่ได้นะ กูสิบ่เห็นเลยว่าเอามันลงมามันเบิดมาก่อน โอ้ยหมอยเจ้าคือดกทะลุ โอน
มัสลีก็เริ่มงามเลย เริ่มงามเริ่มจังไหนก็ใส่ผักข้าวเดียวก็ได้เก็บได้เกี่ยวมาแล้ว พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮิงดอกนี่มักสลีเฮิงแน่แต่มักสลีตัวนั้นนะ สลีข้าวเหนียวนี่บ่เฮิงเป็นหมักสลีดอหมักสลีเหลืองน่ะเป็นหมักสลีงัน
มันยังเงียงนะจ๊ะสิ
เข้าไปตรงกันเลยตรงไหน
โอ้
เงี่ยงก็ไปก่อนก็หม่ำ ขี่รถจักรไปก่อน
ไปทางนั้น
ก็เลี้ยวขึ้นผูกขึ้นเฮือนเจดำพุ่นน่ะ
ฮะ
เงี่ยงก็ไปเฮือนเจดำไปก่อนลูกเคย
เอ้กูบ่เห็น
เอ้าตอนเองมันแซด ก็ไปเฮือนเจดำ
ไปวันเรียกกับเพื่อนเจ๊ดำแล้วสะ
เออ
เด็กโผล่ขึ้นมา
เออ
อ้าว
และ ไปรับเงินก่อนว่าง่ายกันลูกเคยน่ะสิทาเอาทานไปส่งบ่อยากให้ลูกเคยรับเงิน
อีดำพาก็ขึ้นไป
ก็พอดีเจอกันเลย
แล้วห้องกับอะไรนะ เจ๊เจ๊ปะ
ดึงกูหน่อยสิ สิ
บอก
ดึงกูนะ
บอก
งัวเขาอีกแล้ว
มันเขาทางไหน
อันมันแก้วเพิ่นน่ะคือสิตายดับเลยเนาะ มันแก้วเพิ่นน่ะนะ
มันเขามากินหมกกระโพดโอ้ยมันเขาทางเฮือนครัวแม่นั่นแหละ แต่กูใครนะกูใครนะมันสูงมันสิเขาบอก
ป้าโถ
ทางเมื่อวานเนี่ยมันนำก้นกูขามานี้นี่ในรถประกันน่ะ
เบิ่งดูอันมันแก้วเพิ่นน่ะนะ โอ้ย
ไปไหนเฮ้ยมันสิมาแล้วนี่
หุยหุย รัดไหม
ไปแม่มาเลย
ว้า
กูทำมามึนขึ้นแท้น่ะบ่ อุ้ย มั่วอีเงี้ยพอมึนแท้
ไหน
อันนี้ในหลอกเลี้ยงนะคะมันเข้ามา
กินเลย
ลัดซอยมันขางซะนะ
อันนี้น่ะมันหมองมันขาวนะน้ำก้นกูเข้ามาอยู่ว่านนี่
ขอมาเฮิงบ่ได้น่ะกินจากต้นนั่นน่ะ
มันหูมองขาว
หันได้น่ะ หันได้น่ะกินจากต้นน่ะแม่นบ่มันกิน
2 3 4
3-4ต้น ไหลออกไหลออก
เอารถขันใหม่ก็บ่อยู่
บ่แล้วคันบ่ผูกหัวเอา เฮ็ดจังซี่มันก็บ่อยู่แล้วงัวมันก็สลาดคือกันเว้ย ซั่นเฮ็ดได้มันจะอยู่จักมาคอกมาลักยามมื้อแลง มันก็ไปเลยแหละ
นี่ของเจ้าเขาทางเขา
เฮ้ยมันก็ซ่อมคือกันนี่น่ะนี่เขาได้อยู่มันว่าล้มกูหาสองโตมันว่า
เอารถขันใหม่ก็บ่อยู่
<laughs> ฮู้นะ ซุ่มพ่อใหญ่เงียงนี่คือสิสุดมุกสุดใจนะเนาะ ซุ่มเงียงเงิบนี่นะ ฮะ
เหม็นแท้สิ เหม็นอื่นอื่นมาบักหม่ำขี่บดคุดคุม มึงได้กินอยู่ใหญ่ นั่นน่ะนะ คือกินแห้งวะ กินแห้งอะไร
มันคือขี่คือเหนียวปนกัน
เฮ้ย คือเหม็นจังสี่ว่ามากูมือก็ว่าบ่ได้เหม็น จากมือน่ะก็เหม็นอยู่
เริ่มสิสกปรกแห้งเขาได้สเปรย์นี่ <laughs> ก็ว่าแล้วนะ มาหลายร้อยวันพันปีก็บ่เคยเหม็น
บ่เหม็นเขาจนสิหักแม่จังเหม็นอยู่ในใส่ ลมปิวมาเขาขี่บ่คือคุมบ่
ก็จะขี่บ่คุ้มก็ขี่บ่คุ้มกับบักหม่ำมันแล้วขี่กลางคืนนั่นแหละ จุกว่ามันสิแห้งบ่แล้วมันสิเซาเหม็น
เฮาขำบ่เด้อแปลสิมาไหนเอ้ย
พี่กี่ก็ไฟจูดลงมึงด้วย ก็ตี้ว่าไฟไหม้ พายุปลิวมาบางหนึ่งนี่ปะวะดีนะ
เออโดนภัย
เออเขาก็เขี่ยถ่านก็ไปโป่งใส่สารแล้วมันก็ลุกว่าไปเลย
เออเขาก็บ่ว่าหยังดอก
มันก็โอ๊ยมันลุกขึ้นจากเห็นอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เขาก็ว่า ลมมาเมื่อกี้นี่เขาว่า
เพื่อเพิ่นม้างซุ่มให้บ่ในนี่กะมีแต่กระดาษกองเพื่อเพิ่นม้าง
มันก็คือกันนั่นนะก็ได้
อันนี้เริ่มมีแล้วก็กองพี่เด้อ
โหยกระสูบคู่มือคู่มือมันก็โฮมขึ้นโฮมขึ้นให้เนาะ
ใครละสู่คู่มือ มือละ
ก็คู่มือก็ยังว่าน่ะ สูบคู่มือเฮ้ย
จักมือละจะแม่นจักเทื่อ
สูบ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 มันก็โฮมก็ก้อนกันขึ้นเลย
ปานนี้
อย่าหาเงินด้วย
เงินหาเงินนั่นอยากรวย
มันก็บ่รวยแล้วเฮ็ดจนตายก็บ่รวยเลย
เฮ็ดบ่พอสิกินซะ
บ่รวยดอกคะแนนแบบว่าพออยู่พอกินซะ
มันผัดบ่พอนี่ติ
คันแปรเข้มแข็งกว่านี้แปรถือเงินถือคำแปรข่มเหงกว่านี้สิโอเคได้
มันก็สิโอเคเนาะ
เพราะว่าพ่อใหญ่เงียงเราก็
เบิ่งมันมาอีกเลย
พ่อใหญ่เงียงเราก็บ่มีที่ที่จะไปเลยนะเฮ้ย เฮาก็ต้อง
อ่ะมึงสิไปทางใด
คันอยากอยู่ก็ต้อง
กูขันไว้แหละ
อยากอยู่ก็ต้องเฮ็ดโตดีๆมึงดูแล้วก็พังเนี่ยแหละเนาะแม่นบ่ อันนี้ผัดอร่อยอร่อยเมียก็
เจ้ามูลกันในตู้เลยนะเฮ้ย
โอ้ย
โตยังเห็ดนั่นน่ะยายแปรจ้ะมันเป็นยายแปรเอง
ตัวเองเป็นเจ้ามูลเจ้ามั่ง เหมือนยังดอกพี่น้องมาเห็นบางเถื่อก็คือหืนลาวเนาะ บางครั้งก็อีต้น บางครั้งก็คือหืนลาว แล้วจะแม่นลาวบ่เมื่อยบ่มิ่นหาเงินให้ลูกให้ผัวกินนี่
หืนคืออะไรโมโห
โมโห <laughs> แบบ เดี๋ยวคือหัวจิตหัวใจเราบ่คิดบางเทื่อนะ
มันมาซ่อมเขาสวน
อันนี้ก็สิข่าวว่าอีซีคอนภาพสิบ่สั่งแงกๆซะบ่
มันผ่าจะไม่คอดฮัก
ตีจะไม่ค้อนหักเลยมันหักงัวใหญ่เสืองัวน้อยก็ยังมึงลบอยู่สลบอยู่
โอ้ อะไรที่แตกกู
แล้วบางคนก็เสียก็อย่างเล่ากินกินแล้วก็เฮ็ดหุ้ยเนาะกินก็เฮ็ดจะว่าพื้นเนาะ
บ่อยากเฮ็ดแล้วก็อยากนอนตายก็นอนเฮ้ย
ลูกบ้านล้านเมืองแบบว่าคนอื่นเขาก็บ่ได้กินเขาก็ยังเฮ็ดได้หั้นนะ
บ่อยากเฮ็ดอยากนอนตายก็นอนแล้ว
ห้อยบ่แม่นบักหม่ำขี้ใส่ผ้าห่มบ่เดี๋ยวนี้
มึงได้กินเยอะ
เออหม่ำกินเกิดสมออยากหาก มันกินหยังหรือว่าไข่เน่าในนี่บ่
มันกินขี้งัวก็คือสิแห้งแต่เฮาก็สิแม่นแต่บ่เคยได้กินเนาะ
บ่แม่นขี้งัว มันมีแมงวันเขียวมานำอีกได้
โอ้เขาขี่บ่ท้องเขาว่านั่นน่ะ นั่นน่ะแมงวันเพียบินอยู่โอ้ตายกู
ทำได้พี่น้องขี้